รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถาบันความงามน้ำเกตเกล้าน้ำเกตเกล้า น้ำของเจ้า
ความรู้คู่แฟชั่น
งามสง่า ในสยาม แหล่งศึกษา และสถานเสริมความงาม หนึ่งในสยามน้ำระบือ เลื่องลือไกล เกต
สนับสนุนโดยคริสติน่าคาลียาเครื่องสำอางสำหรับช่างแต่งหน้ามืออาชีพ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการความรู้คู่แฟชั่น กับผมโก้ธีรศักดิ์พันธุจริยาครับ เป็นประจำทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับ เรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับสีผม แฟชั่นทรงผม เทรนด์ผมเรามีมาฝากกันครับ โดยเฉพาะในสัปดาห์นี้นะครับ ต้องบอกว่าคนที่อยากทำสีผม หรือคนที่เคยทำสีผมด้วยตัวเอง วันนี้เรามีแบบผมด้วยไม่ว่าจะเป็นนายแบบและนางแบบ แต่เรื่องราวนั้นจะตอบโจทย์ยังไงนะครับ เรามีอาจารย์แม่คอยให้คำตอบช่วงหน้าแหละครับ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดย Intracera อาหารผม ฮิโนกิแชมพู เสริมคุณภาพผมแบบครบครัน
และในช่วงนี้นะครับ ทุกคำถามเรามีคำตอบ แล้วก็ทุกข้อสงสัย วันนี้อาจารย์กัลยาภูมิรินทร์นะครับ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเรื่องเส้นผมมีคำแนะนำดีๆครับ สวัสดีครับอาจารย์แม่ครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมในประเทศและทั่วโลกค่ะ
อาจารย์แม่ครับ แล้ววันนี้นะครับมีคำถามที่หลาย ๆ คนเนี่ยเขาฝากถามมาเกี่ยวกับเรื่องการทำสีผม ถามซ้ำถามบ่อย แล้วก็เป็นคำถามยอดนิยมเหมือนกันว่า เวลาเราไปดูตามเอ่อหน้าแผงที่ขายนะครับ ซื้อมาตามหน้ากล่องทำไมทำไม่เห็นเหมือนสีเหมือนในกล่อง
การที่เราจะทำสีผมเนี่ย เขียนว่าสีม่วง
ครับ
สีมะฮอกกานีสีน้ำตาล
ครับ
สีบรอนซ์ก็ตาม
ครับ
เราต้องถามตัวเราเองว่าผมเราสีขาวหรือสีดำ
ผมเราก็ต้องสีดำเพราะเราเป็นคนเอเชีย
สีดำถูกไหมคะเพราะฉะนั้นสีดำพอใส่ม่วงไปก็แค่จะเหลือบให้เห็นเท่านั้น
ครับ อ
จะเป็นสีบรอนืซ์ก็จะทำให้ดูเป็นผมค่อนข้างจะแห้งๆ
ม
แล้วก็ไม่ได้ออกมาเป็นบรอนซ์ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็ โคนใส่ไปพร้อมกันเลย ปรากฏว่าโคนก็จะเป็นบอลมาก ตรงปลายก็จะไม่ค่อยติด เหมือนกับว่าเป็นสีเข้มขึ้นมา แล้วก็จะพูดกันว่าทำสีไม่ติด เพราะความร้อนจากหนังศีรษะเนี่ยจะร้อนขึ้นมาประมาณสักเซนครึ่ง
ครับ
ที่จะเปลี่ยนสีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในการใส่ผมเนี่ยจะต้องเว้นโคนก่อนที่เราทำนะคะ
ครับ
แต่สองในการที่ซื้อของมาเนี่ยจะต้องการให้ทำได้ดั่งใจเหมือนข้างกล่องที่เขาเขียนไว้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ เส้นผมเรามีเม็ดสีเป็นเมลานินเนี่ยเราใส่ไปเมลานินในเม็ดสีเป็นสีเหลืองหรือจะเป็นสีแดง
ครับ
ก็มีไม่ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นในการทำสีเองจึงทำให้ไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
แต่พอทำแล้วก็มีความรู้สึกว่าทำแล้วไม่ติด
ครับ
นะคะ ก็ซื้อมาทำใหม่
ก็คือถ้าไม่พอใจสีนี้ก็ใส่ซ้ำเหมือนทาสีบ้านสีนี้ไม่ถูกใจทาอีกสีหนึ่ง
ใส่ซ้ำใช่ แต่คุณต้องเรียนรู้นะคะว่าการทำนั้นจะทำอย่างไรที่ถูกต้อง
ครับ
เพราะฉะนั้นช่างผมที่มารับสีไป มาดูสีไปที่เราสาธิตไป อยากได้ใช้สีนี้สีนี้ยังต้องมาเรียน เอาเป็นว่าในวันนี้เราไปพบกับอาจารย์หนู
ครับ ครับ
จะมีนางแบบเนี่ยเป็นคนที่ผมฟูและหยิกไปชมกันเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่กับผู้ชมทางบ้านนะคะ ซึ่งสมัครเข้ามาที่จะ make over ก็คือการเปลี่ยนแปลงทรงผมกันนะคะ เกือบจะทุกสัปดาห์ เกือบจะทุกวันศุกร์นะคะ ที่เราได้เจอเจอผู้หญิงที่ทำผมตัวเองเสียนะคะ เป็นประจำแล้วก็เรียกได้ว่าบ่อยๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็นี่ก็คืออีกท่านหนึ่งนะคะ ที่ทำร้ายผมตัวเอง โดยที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการนะคะค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องน้ำสมัครเข้ามาเพื่อที่จะเปลี่ยนแปลงทรงผม
ค่ะ
แล้วก็ฟื้นฟูสุขภาพผมให้ดีขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียมากๆ ไม่เข้าใจว่าอยู่กับเขาได้ยังไงนะฮะ
ก็ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ออกงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลมากค่ะ
ค่ะ คือไม่ได้ดูแลแต่ก็ทำร้ายเขาใช่ไหมคะด้วยมือของหนูเอง
ใช่
ก็คือทราบมาว่าไปซื้อสีมาทำเอง
ค่ะ ก็
มาใส่เองซึ่งไม่ทราบเลยว่าเคมีนั้นจะแรงแค่ไหนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
ใส่ไปก็เลยบอบช้ำได้ขนาดนี้นะคะโดยพื้นผมของน้ำเองแล้วเนี่ยเป็นผมหยักโศก
ใช่ ใช่ค่ะ
เส้นเล็กฟุ้งเบานะคะ
ใช่
แล้วก็ปลายนี่คือผ่านการยืดมาด้วยนะคะแล้วจะแก้ไขยังไงกับตัวเองในแต่ละวันเวลาหลังจากที่สระผมแล้ว
ใช่ค่ะ ก็จะหนีบผมอะค่ะ
รีดเลย
ใช่ค่ะใช้เครื่องหนีบผม
ก็คือเป็นวิธีการแก้ที่แบบว่า
ใช่ค่ะ <chuckles>
แก้ได้ด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
อันนั้นคือเป็นวิธีการที่แก้ด้วยปลายเหตุ ก็ทำให้ผมเราแห้งแล้วก็สูญเสียน้ำอย่างที่เห็น ก็คือเหมือนกับว่าไม่เหลือโครงอะไรเลยเอาละค่ะ
ค่ะ
ไปสระผมกันค่ะ ค่ะก็ได้พาน้ำไปสระมาด้วยแชมพู Clarify ซึ่งชำระล้างสิ่งตกค้างที่เส้นผมออก ก็จะเห็นได้ชัดเจนขึ้น แต่บอกตรงนะคะว่าสนุกแล้วก็ชอบมากนะคะ ที่เจอผมแบบนี้
ค่ะ
ท้าทายดีนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะลุยแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องขอตัดผมออก แล้วก็เปลี่ยนแปลงทรงผมให้ดูสุขภาพผมดีขึ้น ทรงผมสวยขึ้น แล้วก็เราดูเพรียวขึ้น ด้วยวิธีการที่ว่าจะตกใจเลยล่ะว่าจะมีการยืดโคนแล้วก็ดัดปลายผม แล้วก็เวลากลับบ้านไม่ต้องดูแลไม่ต้องกลับไปรีดอีก
ค่ะ อืมโอเคค่ะ
นะคะ ก็จะทำได้สวยทีเดียว ทั้งยืดโคน ดัดปลายแล้วก็เปลี่ยนสี
โอเค
ในเวลาเดียวกัน เป็นยังไงบ้างถามถึงความรู้สึกก่อน เสียดายไหม
ก็ไม่เสียดายตอนแต่ว่าตอนจริงตอนแรกก็เสียดายนะแต่ว่าก็ลองคิดดูว่าผมมันก็เสียเยอะก็เลยลองเปลี่ยนลุคดูเลยดีกว่า
ค่ะ ค่ะ นะคะค่ะ จะได้เปลี่ยนให้เราดูสดใสขึ้น แล้วก็ดูแลได้ด้วยตัวเองง่ายขึ้นนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ
หลังจากนี้เราจะเริ่มปรับโครงสร้างของเส้นผมกันแล้วนะคะ เราจึงเลือกใช้อัพดูนะคะ เพื่อที่จะปรับโครงสร้างของเส้นผม ทำไมเราจึงเลือกใช้อัพดูนะคะ เนื่องจากว่ามีซิสเตอีนอยู่ในนี้นะคะ เพื่อสารซิสเตอีนเนี่ยจะเติมเต็มผมที่พรุนนะคะ หรือผมที่สูญเสียโครงสร้างของเส้นผมไปให้เต็มค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็เลือกเป็นอัพดูซีรีส์ค่ะ เราก็จะใส่สีค่ะ อย่างที่บอกไว้ก็คือเป็นสีหยดทิพย์นะคะ เป็นการปรับโครงสร้างของเส้นผมพร้อมกับการทำสีไปในตัวนะคะ จะเห็นว่าก่อนทำผมของน้องจะเป็นโทนสีเหลืองนะคะ โทนสีทองจะทำให้หน้าน้องเนี่ยดูซีดนะคะ เดี๋ยวเราจะปรับกันนะคะ เราจะดูว่าหน้าน้องเนี่ยจะนุ่มนวลขึ้นค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราปรับโครงสร้างของเส้นผมพร้อมกับการทำสีไปแล้วนะคะ น้องน้ำ เมื่อกี้ก็ได้รีดโคนมาให้แล้ว เรียบแล้ว เราจะเริ่มดัดสปาที่ปลายผมกันแล้วนะคะ ค่ะ เราก็ล้างผมกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ รู้สึกว่าหวีง่ายขึ้นแล้วก็มีความสุขแทนเลยล่ะค่ะ ผมดีขึ้นมากๆทีเดียวนะคะ
ค่ะ
เวลาทำเองใช้วิธีการขยำอย่างนี้นะคะ หลังจากสระผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่บ้านใส่อาหารผมทุกครั้งหลังสระ ใส่ให้ทั่วที่เส้นผมนะคะ ผมที่หยิกฟุ้งฟูหยักโศกจะคลายตัวได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพผมที่ดีนะคะ หวีให้ทั่ว หลังจากนั้นแล้วจะใส่เป็น Elastic Curl เพื่อให้ลอนผมเนี่ยเป็นสปริงเหมือน elastic เลย ใส่แล้วก็ขยำกำๆ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะส่องผมให้แห้งเลยนะคะ หลังจากที่ผมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะเป่าได้ ไม่ต้องกลัวว่าลอนจะแตกนะคะ เพราะว่าการดัดผมด้วยสปาเพิร์มเป็นการล็อกหลอดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือนะคะขยำ
รู้สึกผมนิ่มมากค่ะแล้วก็ดูมีน้ำหนักมากขึ้นด้วยมีวอลลุ่ม
ค่ะนุ่มแล้วก็ดูมีสุขภาพผมนะคะ มีน้ำหนัก หลังจากนั้นแล้วนะ ใส่อาหารผิวผมทุกวัน วันไหนไม่สระก็ใส่นะคะ ให้ผมเราเนี่ยอยู่ตัวแล้วก็เงาค่ะ ขยำมาเลย ไม่ต้องกลัวเสียทรงนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นการยืดโคนผม ดัดปลายผมนะคะ แล้วก็พร้อมกับการทำสีผมให้มีสุขภาพดีขึ้นนะคะ ผมที่แห้งๆก็หายไปแล้วนะคะ แล้วก็เสียเสียหายไปหมดเลยนะคะ
ค่ะ
อย่างที่บอกไว้ค่ะ หลังจากนี้ก็ต้องดูแลด้วยตัวเองให้ดีอย่างที่แนะนำนะคะ
ค่ะ
ทุกขั้นตอนเลย
ค่ะ ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ด้วยนะคะที่ได้เปลี่ยนโฉมให้ในวันนี้ค่ะ ก็หลังจากที่อาจารย์นะคะได้เปลี่ยน แปลงทรงผมให้ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะคือผมก็นิ่มมากแล้วก็มีวอลลุ่มก็ รู้สึกว่าเหมือนได้เส้นเอ่อเหมือนได้ผมใหม่เลยค่ะได้เปลี่ยนแปลงโดยการที่ได้ตัดผมสั้นคือไม่ได้เคยตัดผมสั้นมาก่อนเลยค่ะก็รู้สึกดีมากก็เป็นสีผมที่อ่าไม่เคยทำมาก่อนค่ะสีออกอ่าเทาๆเขียวๆสวยมากเลยค่ะ
ความรู้คู่แฟชั่น ความรู้คู่แฟชั่น
สนับสนุนโดยครบสูตรของสุขภาพผมสวยด้วย The Organic Argan Oil ขั้นตอนสุดท้ายของเส้นผมสวย Linseed Oil
สวยน่ารักนะครับ เป็นผลงานที่มาจาก เอ่อ ท่านผู้ชมที่สมัครกันเข้ามา
ค่ะ
แล้วก็ดูแปลกตา เพราะว่าเส้นผมคือมงกุฎนะครับของเรือนร่างของเรา
ก็อาจารย์หนูเนี่ยจะเป็นคนที่ดีไซน์ออกมาให้
ครับ
ถ้าผมหยิกฟูมาทำยังไง สมมุติว่าเราจะไม่ทำ เอ่อ สปาเพิร์ม
ครับ
เราเกิดจะดัดให้ลูกค้า โคนก็ยังฟูอยู่
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องวาดมโนภาพเลยว่าเราจะต้องออกแบบผมให้ยังไงให้กับลูกค้า ลูกค้าต้องการแน่นอนที่สุดคือผมไม่ฟูโคนก็ต้องทำการยืด
ครับ
แต่ตรงปลายต้องการให้หยิกให้พองนิดนึง เพื่อทำให้เป็นทรงมีเชฟขึ้นมาก็คือต้องซอย เพราะฉะนั้นเราก็ทำทำสปาเพิ่มตรงปลาย
ครับ
ผมก็จะเห็นว่าออกมาสวย
ครับ
ตรงนั้นค่ะ แล้วที่สิ่งสำคัญที่สุดคืออะไร กลับไปสระผมที่บ้านไม่จำเป็นเลยที่จะต้องไดร์ผมหรือทำอะไร ใช้ผ้าขนหนูห่อห่อขยำขยำไว้นะคะ แล้วข้างหน้าเนี่ยจะไดร์นิดหน่อยก็ได้ ผมก็จะออกมาเป็นลอนสวยทันที
ครับ
วันนี้เรามีเรื่องจะคุยถึง ผู้ชายอีกแล้ว
ครับ
ในแบบนี้ก็เข้ามาเลยสมัครเข้ามาเลย ต้องทำให้เสียก่อน ผมไม่เสียไม่อยู่ อยู่ถึงอเมริกานะคะ ต้องทำให้เสียก่อน
อืม
ก็อาจารย์หน่อยก็ต้องคุยกันด้วยยาว แล้วก็ทำให้ปุ๊บ
อ่ะ
อืมถูกใจค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
ตอนนี้นะคะหน่อยก็อยู่กับน้องโบ๊ทเป็นผู้ชมทางบ้านค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีค่ะน้องโบ๊ทเรายังไม่ได้คุยกันเลย เพราะว่าน้องโบ๊ทสมัครเข้ามาเป็นนายแบบ
อ๋อครับ อ๋อพอดี
นะคะ อยากจะทราบก่อนอื่นว่าน้องโบ๊ทเอ่อปัจจุบันนี้ทำอะไรอยู่คะ
อ๋อเอ่อปัจจุบันนี้ทำธุรกิจกับเอ่อที่บ้านครับธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อ อ๋อ เป็นธุรกิจส่วนตัวครอบครัวฉะนั้นวันนี้สมัครมาก็ทำผมทรงอะไรก็ได้สิ
ใช่ครับ อ๋อก็ตอนจริงอยากได้แบบแค่สั้นๆครับตัดง่ายๆ
อืม
ครับ
จับง่ายๆใช่ไหมคะ แบบจัดทรงง่ายๆ
ครับผม
แล้วสีผม
เอ่อจริงๆอยาก
ดูเปรี้ยวอ่ะ
อ๋ออยากได้แบบแรงหน่อยอะครับผม
อ๋ออยากแรงหน่อย
ครับผมอยากได้สีอ่า เอ่อสีเทาอะไรเงี้ยครับพวกแอชสีแอชครับผม
อ๋อในโทนแบบออก ash ไม่เอาโทนส้มไม่เอาอะไร
อ๋อครับ
แบบเปรี้ยวๆไปเลยนะ
ครับผม
งั้นหน่อยก็จัดให้ค่ะ ไปสระผมกันค่ะ ค่ะ ก็วิเคราะห์รูปศีรษะของโบ๊ทก่อนนะคะ รูปศีรษะสวยดีมันก็ทุยดีนะคะ แต่ผมค่อนข้างจะ ชี้แล้วก็แบบว่าเส้น เส้นเล็กเหมือนกันนะแถวตรงเนี้ยด้านบนเนี้ยค่ะ โบ๊ทอยากให้มันดูแบบเป็นพองๆมี volume ใช่ไหมคะ
ครับผม
งั้นเดี๋ยวขอตัดตรงเนี้ยสั้นได้นะคะ
อ๋อได้ครับ
รู้ไหมว่าทำไมพี่รู้ว่าโบ๊ทไม่ค่อยนวดครีม
ทำไมล่ะครับ
คือผมมันขาด moisture ไม่ได้ไม่ได้แบบเหมือนไม่ไม่มีน้ำอะไรในเส้นผมเลย ขนาดแบบหมาดๆเพิ่งสระกันมาเนี่ย มันจะเป็นไฟฟ้าสถิตเลยค่ะ
อ๋อครับ
ดูสิ เอาแล้ววันนี้ตัดด้านหลังก่อนค่ะ ค่ะ จะเริ่มตัดข้างหลังนะคะ จะเห็นว่ารูปศีรษะของโบ๊ทเนี่ยสวยเลยค่ะ ก็ด้านข้างนะคะ ค่ะเราจะตัด เอ่อ ด้านในสั้นนะคะ เพื่อให้มัน ทำให้ผมด้านบนเนี่ยตั้งขึ้นแล้วก็จัดทรงง่ายค่ะ ซึ่งจะเปลี่ยนความคิดของโบ๊ทที่ว่าต้องทำให้ผมเสียก่อนแล้วผมจะจัดทรงง่าย ซึ่งจริงๆแล้วไม่เป็นความจริงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ เอ่อ ครีมนวดมันแบ่งแยกว่าผมเส้นเล็ก หรือผมที่รีบแบนควรจะนวดแบบไหนให้มันให้มันพองตัวแล้วจัดทรงง่ายนะคะ คือเราต้องเลือกชนิดที่ไม่มีแว็กซ์แล้วก็ไม่มี oil แต่ถ้าเราไม่นวดครีมผมเราจะ เอ่อฟูอย่างที่โบ๊ทต้องการ แต่มันจะแห้งๆ ดูไม่มีสุขภาพผมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ หลังจากที่ ตัดด้านข้างนะคะ ด้านหลังเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเห็นโครงหน้าของโบ๊ทชัดเจนขึ้นนะคะ แต่พี่จะไม่ตัดให้มันแบบว่าเฟดมากเกินไป เพราะว่าผมโบ๊ทค่อนข้างจะแบบ มันไม่ค่อยหนามาก คือเส้นผมมันห่างกันรูขุมขนนะคะ มันจะดูบาง เพียงแค่ตัดด้านข้างนะคะ ทรงผมของโบ๊ทก็ดูเปลี่ยนไปแล้วนะคะ เท่านี้ไม่พอนะคะ จะทำด้านบนนะคะ ให้โบ๊ทไปเซ็ตผมง่ายๆขึ้นค่ะ จะตัดผมเป็นแบบว่ามีหลายๆ texture คือสั้นยาวสั้นยาวแบบไม่เท่ากันเลยนะคะ เพื่อให้ไอ้ช่วงที่สั้นมันไปค้ำช่วงยาวให้ตั้งขึ้นค่ะ แต่ก็อยากให้มีแบบว่า ความสั้นยาวหลากหลายนะคะ ก็จะสไลด์ด้วยเลซ่าค่ะ หลังจากที่ซอยเริ่มมีรูปทรงแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการล้างสีผมกันก่อนค่ะ ด้วย Green Light Luxury นะคะ ด้วย Compata Blue ค่ะ เพื่อไม่ให้มีไรสีส้มนะคะ แล้วก็บำรุงด้วย Latte Oxidant ค่ะ โหโบ๊ทดูแปลกไปเลย รู้สึกโอเคไหมคะ ตอนนี้ทำการฟอกสีเสร็จแล้ว จะเห็นว่าสีแบบสม่ำเสมอมากเลยนะคะ ออกเป็นสีบรอนซ์ แล้วเดี๋ยวเรามาใส่สีผมกันในโทนของ silver ค่ะ ผสมกับ Oxidant Milk นะคะ ขณะที่ใส่นะคะ ก็จะบำรุงด้วยโอโซนโมเลกุลเล็กให้กับน้องโบ๊ทด้วย สีก็เสร็จแล้วนะคะ สวยตั้งแต่เปียกเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดโบ๊ทต้องการให้ผมอยู่ตัวนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมใส่อาหารผมก่อน บำรุงเส้นผมนะคะ หนึ่งขั้นตอน แต่ถ้าเกิดโบ๊ทจะให้มันอยู่แบบยุ่งๆที่ต้องการ ก็คือใส่เครตอนผมเปียกแบบนี้เลย มันก็จะเกาะตัว เราจะไม่ใส่ styling ที่แบบแข็งๆนะคะ เราสามารถจะจัดแต่งทรงได้เลยตั้งแต่ตอนเปียกตามแนวที่ต้องการนะคะ โดยไม่ต้องให้ผมเสียค่ะ เห็นไหมคะพี่โบ๊ทมันเป็นแนว messy look แบบว่าเอามือนะคะ เนี่ยขยำขยำแล้วก็จัดแต่งทรงตามที่เราต้องการได้เลย ไม่เห็นจะต้องทำให้ผมเสียก่อนนะคะ ต้องเลือก styling ที่ถูกต้อง อย่าเลือก styling ที่แข็งมากนะคะ แล้วพี่จะไม่ใช้เป็นแว็กซ์นะคะ จะใช้เป็น clay นะคะ เป็น matte look อะค่ะ ถ้าสีพวกนี้นะคะ ต้องใช้เป็นแบบนี้เลยค่ะ มันจะดูแบบว่าเห็นสีขี้เถ้าสี ash ที่แบบว่าที่น้องโบ๊ทอยากได้พอดีเลยนะคะ ก็เป็นทรงผมนะคะสำหรับหนุ่มๆใจกล้านะคะ ที่จะมาสมัครเป็นนายแบบแล้วก็เลือกสีแรงขนาดนี้ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์ครับผมก็รู้สึกพึงพอใจ เพราะว่าต้องการสีนี้แล้วก็เอาเอารูปให้เพื่อนดูแล้วเขาแบบเพื่อนก็แนะนำมาร้านนี้แล้วก็ได้อย่างที่หวังก็รู้สึกประทับใจมากเลยครับก็จากที่ตรวจสภาพผมแล้วจากที่คิดว่ามันใช่แต่มันไม่ใช่การดูแลทรงผมครับผมก็ได้รู้จักวิธีการ
โอ้โห ในแบบของเราหล่อเท่
ค่ะ
แล้วก็ผมสีลักษณะนี้นะครับ ต้องบอกว่าคิ้วเข้มๆแล้วก็ผมหนาๆหน่อยทำออกมาแล้วดูจะเหมือนศิลปินเกาหลีศิลปินญี่ปุ่น
ค่ะ ค่ะ ใช่ ใช่ เท
นะครับเรียกได้ว่าวันนี้นะครับก็ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้มีแบบผมทั้งชายหนุ่มหญิงสาวนะครับ
่
แฟนๆที่ดูรายการอยู่นี่แหละ สมัครเข้ามา Make Over ถ้าเกิดอยากมาเป็นหนึ่งในแบบบ้าง หรืออยากจะมาพบอาจารย์
ค่ะ
ทั้งอาจารย์หนูอาจารย์หน่อยอาจารย์ใหญ่เองเนี่ย
ค่ะ
สามารถติดต่อช่องทางไหนบ้างครับ
ค่ะ ติดต่อมาที่โรงเรียนของเรานะคะ พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง โทรมาเลยที่เบอร์ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เก้าเจ็ดสี่เก้าถึงห้าสอง ค่ะ
ครับและที่บริษัทครับ
บริษัทนะคะ ตรงข้ามกันเลยนะคะ
ครับ
ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดถึงแปด และ ศูนย์สอง เก้าสามเก้า หกสี่หกสามถึงห้า
ครับก็สมเป็นแลนด์มาร์คแห่งความงามนะครับ โรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้าตั้งอยู่ที่พหลโยธิน สามสิบทับหนึ่ง เยื้องๆกับเมเจอร์รัชโยธินครับ บริเวณอาคารด้านในที่เป็นโรงเรียนนะครับ ก็จะมีอาจารย์ แล้วก็มีอาจารย์หน่อย แล้วก็ทีมงานมืออาชีพคอยดูแลนะครับ ส่วนบริษัทก็จะเป็นอาจารย์แม่ แล้วก็ทีม technician ส่วนตึกด้านหน้านะครับ จะเป็นอาจารย์หนู แล้วก็ทีมงานมืออาชีพครับ เบอร์ตึกด้านหน้านะครับ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม เจ็ดเจ็ดหนึ่งเก้า และ ศูนย์สอง ห้าหนึ่งสาม หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า นะครับ ทุกเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับ คุณผู้ชมก็สามารถปรึกษาได้ทุกเรื่องราว ไม่ว่าจะเป็นการมาทำผม หรือจะมาเป็นแบบผม หรืออยากรู้ว่าตอนนี้มีคอร์สอบรมอะไรบ้างที่จะจัดขึ้นนะครับ ก็มาลงทะเบียนกันไว้ก่อนได้ครับ แต่คุณผู้ชมที่สามารถดูรายการย้อนหลังนะครับ ไปที่เว็บไซต์ของเราเลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เกตเกล้า ดอท คอม นะครับ หรือ Facebook ของเราเนี่ยต้องบอกว่าการตอบรับดีมากๆเพราะหลายๆคนก็จะเข้าไปที่
ค่ะ
Facebook นะครับ แล้วก็จะรู้ว่า อ๋อ ตอนนี้เทรนด์สีผมเนี่ยมันมีตัวใหม่ๆแล้ว สีใหม่ๆมันเป็นยังไงนะครับ search พิมพ์ภาษาไทยเลยครับว่าโรงเรียนเสริมสวยเกตเกล้านะครับ กดคลิกไลค์เป็นเพื่อนกัน แค่นี้เราก็จะติดต่อกันอย่างง่ายดายเลยครับ แต่วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ ผมโก้ธีรศักดิ์และอาจารย์กัลยาก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่กับความรู้ดีๆในความรู้คู่แฟชั่น ลาไปก่อน สวัสดีครับ